สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ หาอาหารเช้านะครับที่สวนนะครับ มีผักมากมายนะครับ แต่ว่า ปลูกเป็นบางอย่าง นะครับ บวบอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่ามันดอกอย่างเดียวมันไม่ไม่ออกผลนะครับ บวบนี่ที่ผมทำไว้นะครับนี่ ทำค้างไว้อย่างดีเลย ไม่ได้ผลผลิตนะครับ ตรงนี้ ดีที่สุดก็เป็นถั่วถั่วฝักยาวนะครับ ดินที่นี่นะครับ แล้วก็มะเขือพริกอย่างนี้นะครับ มันดินใหม่ ก็ไม่ถือว่างามมากนี่มะเขือเป็นแล้วนะครับนะครับ
ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าดินมันใหม่นี่คนปลูกบอกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มันต้องยาวกว่านี้
เออไม่สวยเหมือนคนปลูกคนปลูกบอก
<laughs>
<laughs> อืม นี่ไปเก็บพริก ตอนเช้าไปทำน้ำพริกนะครับ เล็กๆน้อยๆพอได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ฟักทอง
แต่ว่า ก็น่าจะเก็บไว้แล้วนะ
ฟักทอง พันน้ำเต้านะครับ เก็บแล้วนะครับ ไปผัดใส่ไข่ ดีมากเลยแหละมะเขือยาวนะครับ
มันไม่ยาวแล้วมันอ่อนเอ๊ะมันแก่แล้ว
มันแก่มันไม่ไม่ออกลูกเต็มที่
อืม เราอาจจะบำรุงไม่ถึง
มันลุงไม่พอดินดินดินมันอันนี้ ได้ใบกะเพราใบชมดอกชมจันทร์แล้วก็มะเขือ
มีแมงเลย
ครับ อันนี้ มะเขือพวงนะครับ ออก ออกเรื่อยๆแล้วก็กินมาแล้วประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้ต้นพันธุ์มาจาก คุณยายสมพรให้มานะครับตำบลผือใหญ่โพศรีสุวรรณนะครับเป็นผู้สนับสนุนพันธุ์ไม้นะครับ <laughs> นี่แหละครับ ให้มาปลูกนะครับเห็นลูกหลานปลูก เห็นลูกหลานขุดสระใหม่ก็อ้าวมีอะไรปลูกก็ยังให้มาทั้งกล้วยนะครับ
อืม มะเขืองามเลย
อ่ากล้วยทั้งพันธุ์มะเขือนี่แหละมะเขือ พอได้กินนะครับแต่ว่าดินมันยังใหม่เรายัง บำรุงยังไม่ได้สำหรับดิน
โอ้ย
เพราะว่า
เออได้กินแล้วลูก
ขุดใหม่ก็ปลูกปลูกเลย
บวบบวบ
โอ้ได้อยู่ลูกเดียวก็ดีใจมากเลย
อ๋อมาทางนี้
อืม
ไม่ใช่เราลื้อแล้วเหรอ
ยังยัง อ่ะ ปลูกไว้สำหรับ ทำกับข้าวเช้าเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละครับพอได้ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับนี่ไปทำพะแนงน่าจะอร่อยมากเลยพะแนงเนื้อติดมันหน่อยโอ้ สุดยอดนะครับ กำลังเก็บผักนะครับ เช้าเช้าจะเก้าโมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ลองท้องมาด้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ขนมปังนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็มีผู้สนับสนุนนะครับสำหรับตะกร้างามๆนี้นะครับ ยกขึ้นหน่อยนางแบบ ยกขึ้นหน่อยครับ จะขอบคุณตะกร้างามๆอันนี้สนับสนุนมาจาก บ้านโนนหนองว่านะครับป้าอ้อยป้าอ้อยบ้านโนนหนองว่าให้มานะครับ เป็นเอาไว้เก็บผักบอกเห็นในคลิป ไม่มีอะไรใส่ผักมีอะไรใส่ผักก็ยังสารกระต่ายน้อยมาให้นะครับ อุปกรณ์การเก็บผักนะครับป้าอ้อยบ้านโนนหนองว่าตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ก็นำมาให้ประกอบการถ่ายทำคลิป บอกว่าเอ้ยไม่มีอะไรมีอะไรใส่ผักหรือยังนะก็ นำมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานนะครับผักนี่นะครับ อันนี้กระเจี๊ยบขาวนะครับจาก สวนลุงสงนะครับให้พันธุ์มาปลูกนะครับ ให้พ่อใหญ่ดมมา เริ่มเก็บได้วันเว้นวันแล้วนะครับ อันนี้เป็นถั่วแห้งนะครับถั่วถั่วฝักยาว เราจะตากไว้เอาเม็ดมันนะครับ ก็รื้อแล้วนะครับถั่วนั่ง ทำอะไรครับเฟื่อง
มันมีลูกอ่อนอยู่ก็เลยเก็บออก
อ๋อเก็บออก ถั่วนั่งกำลังปลูกใหม่นะครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ผัก ไปกินเช้านี้แล้วนะครับ นี่ครับ เราได้ผักไปกินเช้านี้แล้วครับนี่ครับมีทั้ง มะเขือพวงกระเจี๊ยบขาวกระเพราแล้วก็ ไปดอกชมจันทร์นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมา เก็บผักที่สวนด้วยกันนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ สารกระตานะครับสารกระตาน้อยมาให้แล้วก็พันไม้ต่างๆนะครับที่ให้เราได้ทำสวนเล็กๆแล้วก็มีพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ปลูกนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ